เลขใบ cer GIA ที่ขอบเพชรนะคะ เลขใบ cer นะคะ 13998914 23นะคะ โอเค นี่นะคะ ส่วนอันนี้เป็นใบ cer GIA นะคะ แล้วก็ใบรับประกันร้านนะคะ อันนี้จะเป็นถุงผ้ากับผ้าเช็ดแผลค่ะ